นิสเนลสวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเคสวันนี้กันนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าใหม่นะคะ อันนี้เพิ่งไปหาหมอมาเนาะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
มีพร้อมไหมคะ ยังไม่พร้อมก็ต้องพร้อม <laughs> มาถึงแล้ว
กดอย่างนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะ แต่อย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
เยอะไหมคะข้างลึกไหม
ยังไม่ได้เปิดดูเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ตื่นเต้น อันนี้มีคนแนะนำมาไหมคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
หาใน Google แล้วก็ดู YouTube นี่
อ๋อ แล้วก็มาถูกเลยใช่ไหม อันนี้น่าจะระบมมานานแล้วนะเนี่ย เพราะว่า มันบวมอ่ะ มันลอก
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้ง ที่ไปหาหมอมา
มันลอกหนักเลยเนี่ย
คือมันปิด แผลไว้ตลอดใช่ไหมแล้วมันอับ
อ้าว ลูกค้าพยายามอย่าปิดแผลนะคะ
ทำงาน
อ๋ออย่าปิดแผลนะ
ใส่ผ้าใบคัชชู
ไม่ใส่ช่วงนี้ใส่รองเท้าแตะ แต่ว่า ปิด อะไรผ้าก๊อซ
อ๋อ ผ้าก๊อซไม่ต้องติดก็ได้นะคะ ให้อากาศมันแบบได้ถ่ายเทนิดนึง มันจะได้ไม่อับ
อย่ามองไม่ต้องมอง
เอ็นหลังไปได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าลูกค้าโน้มตัวมาดูอ่ะ ปลายเท้าลูกค้าจะกระดกขึ้น มันจะทำยากนิดนึง โทษนะคะ นิดนึงนะคะ นั่งเล่นโทรศัพท์ได้เลย ขอตัดตรงนี้ออกหน่อย นิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ
อดทน
นิดนึงนิดนึง นั่งเล่นโทรศัพท์ไป
ร้องไห้เหรอ
เอ็นหลังไปเลย เอ็นหลังไปเลย แบบว่าเรามีความสุข เอ็นหลังนั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งขำคิกคักคิกคัก <laughs> อย่ามาสนใจที่เท้า นิดนึงนะคะ เพราะว่าแผลลูกค้าค่อนข้างจะเหวอะนิดนึง เดี๋ยวขอเอาข้างเล็บออกนิดนึงนะคะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง แล้วไอ้เนื้อตรงเนี้ยมันขึ้นมาปิดด้วย นิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะพี่นิดนึงนะ
อดทนอดทน
นิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ อย่าถีบช่างนะ
เดี๋ยวถีบช่างนะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะ หลุดละ นิดนึงนะไม่มีคนมาล็อกขาให้ เมื่อกี้รู้สึกได้ใช่ไหมมันกึกกึกใช่ มันกึกแล้ว ไหนไหม
ออกแล้ว
เห็นไหมน้องบอกแล้วออกแล้วนะโอ้ยเก่งจัง้เลย
ออกแล ว
โอ้ยออกแล้วลิง
ออกแล้ว
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่มาก
มาก
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไหน
ตายแล้ว
นี่ออกแล้วออกแล้ว
ไม่รู้สึก ดีใจสุด
ดีใจที่สุด
เดี๋ยวมันก็จะหาย
กดอย่างนี้ดีขึ้นไหม
ขึ้น
เห็นไหม
ขึ้น
บอกแล้วอดทนนิดเดียว
โอ้ยโอ้ย
ผ่านไปแล้วหนึ่งเปลาะเหลืออีกหนึ่งเปลาะ
ตรงไหน
ตรงนี้เจ็บไหม
แอนแผลเจ็บ
เจ็บไหมถ้าสมมติลูกค้าบอกไม่เจ็บจะได้ตัดออกให้
ค่ะเจ็บ
เจ็บเหรอ
เจ็บใช่ไหมถ้าเจ็บไม่ตัดเดี๋ยวรอรอบหน้าค่อยตัดออกนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาถ้าเราไม่ตัดตรงนี้มันต้องใช้เวลากว่ามันจะยุบตัวลง
แผล ให้มันแห้งขึ้น
เพราะอันนี้มันก็คือการอักเสบแล้วมันดันเนื้อดีข้างในอะค่ะออกมา เดี๋ยวลองดูก่อนเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งอาทิตย์หนึ่งเนาะแต่ถ้าแผลมันเริ่มดีขึ้น มันจะแห้งแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามันยังไม่ยุบเราค่อยตัดทิ้งนะ พยายามอย่าตัดเล็บเองนะคะเพราะว่ามัน ทรงเล็บมันเป็นเล็บขบอะ
แม่
เอ็นหลังลงไปเลยเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนึงเอ็นหลังไปเลยไม่เจ็บละไม่เจ็บละ ผ่านจุดนั้นมาละ ขอเคลียร์แผลให้นิดนึงค่ะ ดีมันออกง่ายอยู่ <laughs> นิดนึงค่ะนิดนึงนิดนึงเคลียร์แผลก่อน แล้วพอมันบวมมากๆ ตรงเนี้ยหนังมันเริ่มไม่ค่อยติดแล้ว
โล่งไหม
โล่งโล่งมากกว่าแบบกึกกึกกึกแรก
รู้สึกได้ใช่ไหมว่ามันจะแบบมันกึกกึกเล็บนิดนึง
พอบอกเมื่อกี้รู้สึกแบบเออ
โอ้พระเจ้า รู้งี้มานานแล้วใช่ไหม <laughs> ถ้าก่อนหน้านี้ มาตัดอ่ะน่าจะหายแล้ว
น่าจะไม่อักเสบอย่างนี้
ใช่ค่ะน่าจะหายแล้ว มีน้องอยู่คนนึงอ่ะบวมออกมาเลยมารอบที่3แล้วเนี่ยกำลังจะมาอีกรอบที่ติดแผลดีขึ้นเยอะ
พี่ที่ทำงานเหยียบด้วยไงมันก็เลยแบบอักเสบเลยอะ แล้วก็ผมก็เดินชนไปชนมามันก็เลยแบบ
หนักเลยใช่ไหม
พ้นเลย
ไม่ต้องติดไม่ต้องปิดแผลอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องปิดเดี๋ยวจะทำแผลให้ดูนะแล้วก็ลูกค้าก็ กลับไปทำแผลเองนะคะ มันจะเจ็บแผลอยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่ามันจะระบมแผลเดิมนิดนึง เดี๋ยวจะทำแผลให้ดูแล้วลูกค้าค่อยกลับไปเปลี่ยนสำลีแล้วหยดยาเองนะคะ หนังลอก กลัวไหม
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวใช่ปะ
ชอบดู
เป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ก็ไม่
ใช่ครั้งแรก
ที่บวมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยเป็นอย่างนี้
อ๋อแล้วทำไมเป็นอ่ะ
เหมือนกับ ที่เขาเหยียบ เท้าอ่ะ
อ๋อเขาเหยียบ
ใช่แล้วก็
มันก็เลยอักเสบ
ใช่ค่ะ
นึกว่า ตัดเล็บเองเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบ
ใช่ปกติ
ไปโดนพี่ที่ทำงานเหยียบอะไรอย่างนี้มันก็เลยระบม
ตัดเล็บเองไงแล้วก็วันนั้นเล็บยาวด้วย
ค่ะ
เล็บยาวด้วยไม่ได้ตัดเล็บ
มันก็เลยบาดเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านข้างอ่ะ
ไม่ได้ตัดเล็บแล้วก็พี่เขาเหยียบ
ค่ะ เลยสาหัสเลยทีนี้
สาหัสทีเดียว โอ้โหเสียง ไปเสียงใหม่เถอะ ไปเสียง
<laughs> อายเขาเนอะปิดเสียงหน่อย
ไอ้ ดีที่ไม่ร้อง
<laughs> อีกข้างหนึ่งนะ ชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
ชัดอยู่นะมองเห็นไหม
มองเห็นค่ะ
ร้อยโมงร้อยพอดีเลยเจ้า ตั้งนะคะ
ค่ะเสียบไว้เลย ขอยาแก้อักเสบขวดนึงค่ะหน้าบ้าน
อ๋อซื้อเป็นขวดเลยเหรอ
ขวด ใช่ค่ะขวดใหม่ค่ะ นิดนึงนะคะนิดนึงนะ นิดนึง นี่นะคะ เดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนสำลีเองนะคะวิธีการเปลี่ยนสำลีก็ไม้จิ้มฟันก็ได้สะอาดสะอาด ดึงสำลีขึ้นมานิดนึงแล้วก็ยัดลงไปด้านข้างนะคะ มันจะช่วย แยกระหว่างแผลกับเล็บมันจะได้ไม่ชนกันนะคะ ตั้งไว้เลยจ้ะ ถ้าจะใส่รองเท้าแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยยัดตัวนี้ได้เลย มันจะได้ไม่ชน
ถ่ายรูปปก
ให้พี่ที่ทำงาน
ชิ้นเบลเลอร์เลยใช่ไหม
ตกใจมาก
โอ้ยน่า เขาเป็นหนักแล้วนะ
เสร็จปุ๊บลูกค้าก็หยุดยาแก้อักเสบได้เลย
ใครยืมของพี่มา เบตตี้ทำไมไม่เก็บ ยืมของพี่มานั่นนี่เธอยืมของพี่มา
ลูกค้าเอาตั้งไว้เมื่อกี้
โอเคเรียบร้อยค่ะ ปิด